เข้มข้นมากเนาะ ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะถามนะครับขอนแก่นอาจจะบ่ฮู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงรสนะครับ เอาไว้ใส่กับน้ำซุปแซ่บๆนัวๆผู้ใดมักแซ่บหลายก็ใส่หลาย แซ่บหลายก็ใส่หน่อยนะครับ เพราะร้านเราไม่ใส่ผงชูรส ถุงเดียวนะครับ เอาท้ายละตีโอ้ยท้ายแล้วก็มาบอก เอาก่อนอื่นก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ช่องเฮียป้างโคตรแซ่บอีก เช่นเคยคือเก่าครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ผมมื้อนี้ครับพามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านสาขาขอนแก่นนะครับ ว่า จะมีอย่างแนวแซ่บๆให้ลูกค้าได้กินกันที่สาขาขอนแก่นนะครับ เริ่มต้นที่ 149 บาทโอ้โหราคานี่โดนใจสุดๆเอาใจวัยรุ่นนะครับเอาใจวัยรุ่นครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ หน้าร้านนะครับก็จะมีเมนูนะครับนี่เลย โหมีเมนู 149 บาทนะครับ บวกสบายนางบวกสันคอ บวกสันนอก บวกหมูไหล199 บาทโอ้โหหลายอย่างเลย อันนี้ก็เป็นชุดพรีเมียม 249 บาทนะครับ เสียงบ่ค่อยอาจจะบ่ค่อยมีปานใดนะครับเพราะว่าเมื่อวานไปเบิ่งหมอลำมา ไปเบิ่งหมอลำมากับพี่โจ ม่วนคักหลายนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในร้านนะครับ นี่ก็จะมีน้องๆนะครับ คอยบริการต้อนรับนะครับ นี่เป็นไงครับ ร้านนี้คนผู้ให้บ่เอาดิเอาที่ผมงาม ร้านเราคัดหน้าตานะครับ นี่ครับ จุกครับจุก จุกว่าจุกนี่ต้องเช็คของกันเอาด้วยว่า <laughs> จุกแบบไหน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานนะครับ กว่าจะเป็นแจ่วฮ้อนดูว่าก่อนที่จะเป็นแจ่วฮ้อนอร่อยอร่อยนะครับ มาให้ลูกค้าได้ทานได้ชิมได้ลิ้มได้ลองกันนะครับว่า คือเราผ่านกระบวนการแบบไหนหลังบ้านเราทำแบบไหนบ้างนะครับ ความสดใสความแซ่บความนัวความอุ้ยจะกี่ว่าแซ่บจังไหนนะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันข้างใน แซ่บคักเอานะครับ ก็จะมีกระบวนการเตรียมของนะครับ นี่นะครับ คือโอ้โหน้ำจิ้มนี่แบบของเรานี่เข้มข้นมากเนาะ ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะถามนะครับขอนแก่นอาจจะบ่ฮู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงรสนะครับ เอาไว้ใส่กับน้ำซุปแซ่บๆนัวๆผู้ใดมักแซ่บหลายก็ใส่หลาย แซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับ เพราะร้านเราไม่ใส่ผงชูรส ถุงเดียวนะครับ ใส่กันเป็นเข่งนี่นี่ครับนี่ครับการสไลด์หมูนะครับ นี่ครับการทำงานก็จะสะอาดไอ้เฮียขอเบิ่งเนื้อให้ FC ได้เบิ่งดูคนสไลด์เนื้อรอปานนี้สิเฮ็ดเนื้องามปานไหนวะ นี่โคตรแซ่บ เป็นไหน อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อเสือนะครับ แล้วก็เป็น อย่างวะ เอาน่องไล่นะครับผม นี่ครับน่องไล่วะน่องท้องน่องไล่เรื่องอะไร
น้องไล่
เอาน่องไล่บ่เป็นน่องไล่มันบ่น่องกับน่องบ่คือกันมันบ่นะครับ นี่ก็ได้เป็นคนทำน้ำซุปนะครับ โอ้ยหลังบ้านเฮานี่บ่ธรรมดานะครับ น้ำซุปดีไม่ดีนะครับ ให้ดูที่น้ำนะครับ น้ำจะออกสีใสนะครับ น้ำซุปถ้าต้มไม่ถึงมันจะขุ่นนะครับผม นี่คือผ่านนะครับผม นี่เบิ้งหัวหน้าแบงค์ห้องสไลด์หมูแบงไหนนี่ สันคอ หัวหน้าแบงค์หัวหน้าแบงค์หัวหน้าเผาหัวหน้าเผา สไลด์ดีๆเด้อสไลด์ดี เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับ ช่วงลูกค้าเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตอนแรกพ้อกันอีกหนึ่ง EP โคตรเท่โคตรแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ เอาละอีหลาเวลา6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศก็กำลังพอดีแดดลมลมตกพอดี นี่ก็มาดูบรรยากาศที่จอดรถนะครับ กว้างขวางอลังการโอ้ยเลือกจอดเอาพอนะมีฮอตรปภโบกรถโคตรเท่ ไปบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศสบายๆตอนแรกนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ช่วง6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง ลูกค้าก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ผม นี่ก็เป็น กินข้าวฮอนนะครับอลังรีเจนซี่ครับ ทานอาหารให้อร่อยนะครับรออาหารนานไหมครับพี่
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ทานเซตไหนครับ
สองสองสองอะไรวะ
249นะครับโอ้249นี่สั่งได้ทั้งร้านเลยนะครับผมครับ ว่าไม่แคบเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เป็นบรรยากาศดีๆ สบายๆนะครับอ่ะมื้อนี้เฮียปางโคตรแซ่บเดี๋ยวพาทัวร์มื้อนี้มา พาทัวร์กินแนวแซ่บๆมื้อนี้สวัสดีครับ ลูกค้ามากี่ท่านครับวันนี้ มา3ท่านนะครับ มาทานเซตไหนกันครับวันนี้149นะครับ อร่อยไหมครับวันนี้อร่อยไหมครับ ครับวันหน้ามาอีกไหมบอกว่าวันนี้วันเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลยผ่านใช่ไหมครับนี่ถือว่าผ่านไหมครับ ผ่านไปเลยใช่ไหมวันหน้านี่คือผ่านไปเลยไม่แม้ โอ้ยินดีต้อนรับนะครับครับ นี่ก็เป็น น้องๆนะครับน่ารักกันทุกคนนะครับเมื่อนี้เฮียปางคนแสบนะครับผ้าทั่วผ้าซิมผ้าแสบ ของดีเมืองขอนแก่น แซบ แจ่วฮ้อนสาขาต้นตำรับก็จะอยู่อุดรเมื่อนี้เฮ้ามาก ขอนแก่นโคตรแซ่บ ยินดีต้อนรับนะครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับครับรออาหารนานไหมครับ ไม่นานนะครับปกติจะรอประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยครับผมอันนี้ถือว่าไม่ปกติ <laughs> ครับยินดีต้อนรับนะครับครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ อีกสักพักนะครับ เราต้องชิงเราต้องชิงอันนี้ก่อนเนาะเราต้องชิงถ่ายก่อนไม่งั้นจะเต็มนะครับ เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้นั่งนี่อันนี้ที่สำหรับ
Okay.
นั่งรอคิวนะครับนี่ ยินดีต้อนรับครับเชิญเลยครับ ครับ แซบไม่แซบก็ลองชิมดูนะครับ ข้างในครับแซบนัวไม่กลัวใครนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ครับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางลงอุโมงค์ อุโมงค์นี้ก็ขาเข้าจาก ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ เราก็จะชิดด้านซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย เราไม่ต้องลงอุโมงค์นะครับ ก็จะเจอนี่นะครับ ป้ายแซบแจ่วฮ้อนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 149 บาทนะครับ เชิญมาแวะ มาแซบกันได้เลยนะครับ ผมกับเฮียปางคอแซบนะครับมื้อนี้ก็พาทั่วกันก่อนเดี๋ยวมื้อนี้จะขออนุญาตไปเบิ่งลูกค้าก่อนนะครับ ผมตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยกันเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเต็มก่อนนะครับ แต่ยังไงเฮียปางโคตรแซบก็ฝากมาแซบกันเด้อชาวพี่น้องขอนแก่นโคตรเท่โคตรแซบคือเก่า